สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะแวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ผมเองก็หยุดพักในช่วงสงกรานต์นะครับได้มีโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ไม่อยากทำคลิปไม่อยากทำงานไม่อยากรับโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นช่วงหนึ่งที่ตัวเองได้ผ่อนคลายได้นั่งทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำมาตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ได้พักแบบจริงจังก่อนที่พรุ่งนี้จะเริ่มกลับไปทำงาน คราวนี้พอจะเริ่มกลับไปทำงานปุ๊บเนี่ยผมก็วันนี้ก็มารีดเสื้อนะครับรีดกางเกงแล้วก็มาเลือกนาฬิกาแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่ใช้นาฬิกา Longines รุ่น Master Collection Moon Phase เนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า เรียกว่าเปิดทำงานวันแรกเนี่ยมันก็มีนาฬิกาหลายเรือนให้ผมเนี่ยได้เลือกแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าผมอยากจะเริ่มต้นการทำงานด้วยนาฬิกาของ Longines ซึ่งเป็นสีแนวแบบออกแบบน้ำเงินนะครับก็มีความหรูหรานะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณแสนกว่าบาทนะครับถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นในรุ่นท็อปของแบรนด์ Longines เลยนะครับก็คือเป็น Master Collection คำว่า Master ก็แปลว่าต้องเป็นที่สุดต้องเป็นปรมาจารย์ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในนาฬิกาเรือนนี้เขาก็ใส่มาเต็มที่นะครับก็คือสุดมากนะครับเรือนที่ผมเลือกมาเนี่ยผมเลือกมาเป็น Moon Phase แล้วก็เป็นหลักเพชรนะครับก็คือหลักที่บอกเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเพชรแท้ทั้งหมดนะครับนี่แล้วก็ทางด้านในนะครับเห็นไหมว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบข้างขึ้นข้างแรมนะครับแล้วก็สายเป็น alligator นะครับนี่ความหนาก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มาเล่าถึง detail ฟังก์ชันของนาฬิกานะครับแต่ว่าจะมาแชร์ถึงประสบการณ์การใช้งานนะครับสิ่งแรกที่ผมชอบก็คือดีไซน์นะครับเข้ากับลุคของเราได้แบบ ค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่ได้ดู formal จนเกินไปนะครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่าดูคลาสสิกแล้วก็ดูโรแมนติกมากนะครับ อย่างที่2ก็คือผมชอบบานพับนะครับนี่บานพับเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็เวลาที่เราหยิบมาใช้เราก็จะเห็นเขาเรียกว่ากลไกทางด้านหลังนะครับเพื่อนๆมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบมีความสุขทุกครั้งเวลาที่ได้เห็นกลไกของนาฬิกาสวิสนะครับ นี่ ก็สวยงามนะครับแล้วก็ใส่แบบ ใส่ค่อนข้างง่ายครับนี่ก็คือว่าบานพับเขาเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะคือ2ด้านแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ปิดล็อกลงไปแล้วก็เนี่ยครับล็อกไว้ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะใส่กลับด้านกันนะครับแล้วก็เวลาที่จะเปิดก็จะแค่กดตรงนี้ครับแล้วก็เปิดล็อกออก ก็มีความรู้สึกว่าด้วยฟังก์ชันที่เขาใส่แล้วก็ถอดง่ายครับทำให้มีความรู้สึกอยากจะหยิบขึ้นมาใส่แล้วก็ดีไซน์สัดส่วนต่างๆของนาฬิกาเนี่ยคือเขาทำมาได้แบบสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับแล้วก็บวกกับความเป็นสีแบบน้ำเงินนะครับแบบ dark หน่อยนะฮะ ก็รู้สึกว่าใส่แล้วก็มีความเรียบมีความโก้มีความถ่อมตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเอง มากที่สุดเรือนหนึ่งนะครับ ตอนผมไปสัมภาษณ์วงในนะเรื่องนาฬิกา Luxury Watch ทั้งหมดเนี่ยก็ใส่เรือนนี้ฮะขึ้นข้อเป็นเรือน ที่รู้สึกว่า แตกต่างนะครับ แล้วก็กว่าจะได้มาเนี่ยก็คิดอยู่นานนะครับว่าเอ๊ะจะเป็นเรือนไหนดีของ Longines เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เห็นนาฬิกาของ Longines เนี่ยมาเยอะมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็บอกให้ว่าตัดสินใจไม่ผิดนะครับ ก็มีความสุขมากกับการใส่นาฬิกาที่เป็นแบบ Master Collection นะครับ คราวนี้คนที่อยากได้ครับเขาก็จะมีแบบหลากหลายหน้าปัดเหมือนที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้เป็นความชื่นชอบของแต่ละคน แต่ว่าผมคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับหน้าปัดแบบนี้มากๆนะครับ แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นแบบ moon phase ครับ ก็คือบอกข้างขึ้นข้างแรม ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ใช้งานหรอกนะครับ แต่ว่ามันทำให้มีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามองไปที่นาฬิกา มันมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบนะครับ และด้วยความที่ชอบสีของนาฬิกา ซึ่งเป็นสีแบบของ Longines นะฮะ ผมก็ซื้อเป็นกระเป๋าใช่ไหมของ Rutherford ซึ่งสีในคลิปนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ นี่จะอาจจะขึ้นรูปแทรกไว้ให้นะครับ นี่ก็จะเป็น Rutherford ที่เป็นสีแบบน้ำเงิน สีแบบ navy ที่เข้าเซตกันนะครับ ก็ทำให้เวลาที่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความสุขมากเวลาที่เรามีของเป็นเซตใช่ไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆ ด้วยความที่ Martin Phu เขาก็มี wristband ที Martin Phu นะครับ ผมก็เลยสั่งทำ wristband ที Martin Phu ให้เป็นสีเดียวกับนาฬิกาเลย นี่ เดี๋ยวอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า feeling แล้วก็ความเหมือนเนี่ยเป็นยังไงผมลองใส่เรือนนี้ให้เพื่อนๆชมนะฮะ ก็คือสั่งแล้วให้เขาเทียบ Pantone มาเลยครับเพื่อนๆ ให้เป็นสีของ Longines โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทำเอาไว้เพื่อแบบสนองความต้องการของตัวเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้ก็สามารถที่จะสั่ง CF ได้นะครับ เส้นละ 300 บาท ก็เป็นสีนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยก็มาจากสีของแบบ เทียบกันเลยนะครับ นี่ แบบนี้ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ สีก็ถือว่าค่อนข้างเป๊ะมากเท่าที่จะให้โรงงานเขาเนี่ยพยายามที่จะผสมสีให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นี่ก็กลายเป็นอะไรที่แบบว่า พอมี wristband ที่เข้ากับสีของนาฬิกา ก็ยิ่งทำให้อยากจะใส่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ซึ่งจริง wristband เนี่ยเพิ่งมาส่งไม่นานเท่านั้นเองนะครับในช่วงแบบสงกรานต์นะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยผมอาจจะใส่ wristband ในอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่นาฬิกาเนี่ยทางด้านซ้ายในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็เข้ากันนะครับ ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้อยากจะไปทำงานมากเลย เพราะว่าจะได้ใส่ wristband ที่เข้ากับนาฬิกาของ Longines นะครับ แล้วก็ได้ เลือกเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นสีแบบน้ำเงินนะครับ ก็คือเข้าเซตกันนะครับ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับของการที่เราจะเริ่มกลับไปทำงานแล้วเรามีอะไรแบบใหม่ๆนะครับ นี่ในวันที่แบบจะต้องไปทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับ แล้วคือนอกเหนือจากการที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีทั้งกระเป๋าที่มีสีเข้าเซตสั่งทำ wristband ให้เข้ากับสีของ สายนาฬิกานะครับผมก็มีการเลือกน้ำหอมมาด้วยครับว่าเท่าที่ใช้งานมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านาฬิกาเขามีความหรูหรานะครับก็คือมีความ elegant แบบมากๆก็เลยอยากจะเลือกกลิ่นที่มีความเป็น positive energy นะครับกลิ่นแรกที่ผมมักจะฉีดกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือเป็นของ e f a m e นะครับนี่เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Time Traveler นะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเคยถามผมใน Instagram ตอน Q&A นะครับว่าถ้าเป็นคุณหมอพยาบาลเภสัชหรือว่าคนที่ต้องทำงานกับ ผู้ป่วยเด็กหรือสตรีนะครับก็คือกลิ่นไหนน่าจะ work ผมก็แนะนำเป็นกลิ่นนี้ไปนะครับก็เป็น Time Traveler ของ e f a m e นะครับนี่ขวดหนึ่งประมาณ 2,000 บาทนะครับหอมมากนะครับ กลิ่นที่ 2 อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชื่อว่า Flower from a Stranger นะครับก็เป็นกลิ่นดอกไม้จากคนแปลกหน้านะครับกลิ่นนี้จะมีความแบบ มีความหอมแบบกำลังดีนะครับ มีความหอมแบบสะอาดนะครับแล้วก็มีความแบบละมุนใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับนี่ ก็เลือกมาเป็น 2 กลิ่นจาก e f a m e นะครับนี่ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการแบบ rebrand นะครับโดยการใช้แบบโลโก้แบบใหม่ที่เรียกว่าแทนความมีขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับแล้วก็ปีกของแมลงนะครับที่เรียกว่า ในส่วนโค้งตรงนี้นะครับนี่ นะฮะก็เดี๋ยวไว้มารีวิวแบบเพิ่มเติมของ e f a m e นะครับ กลิ่นต่อไปที่คิดว่าเข้ากับนาฬิกา Longines นะครับมากๆเลยก็คือนี่ครับ Acqua di Parma นะครับชื่อกลิ่นว่า Colonia Intensa นะครับก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉีดแล้วเข้ากับนาฬิกา Longines Master Moon Phase นะครับที่เป็นแบบหลักเพชร แล้วถ้าเป็นของ Tada Perfume นะครับผมก็จะเลือกเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Pillow Talk นี่ เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับการไปสมัครงานมากเพื่อนๆ การไปสัมภาษณ์งาน การสมัครงาน การเปิดใจอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตามคอนเซปต์ของเขาคือ Pillow Talk เป็นกลิ่นที่เจ้าของแบรนด์เขาก็บอกว่าตอนที่เขาเนี่ยมีความรักก็คือแบบว่ามีแฟนเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ Pillow Talk นั้นนอนอยู่บนหมอน แล้วก็พูดคุยเปิดใจกันนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ชอบมาก เห็นไหมเพื่อนๆดูว่าใช้ไปเยอะนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าฉีดได้ทุกวันเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่เปิดใจนะครับ positive energy มาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมประมาณ 4 กลิ่นนะครับที่ผมเนี่ยมักจะฉีดเพื่อให้เข้ากับนาฬิกานะครับ โดยที่เราเนี่ยมีนาฬิกาเนี่ยเป็นพระเอกใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปซื้อกระเป๋าเพิ่มเติม แล้วก็สั่งทำ wristband เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ นาฬิกาเรือนนี้กลายเป็นอีกเรือนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของตัวเองนะครับ ก็คือรู้สึกว่าค่อนข้างพิเศษ นะครับ ปีนี้เนี่ย Longines เขาก็ครบรอบ 190 ปีนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เป็นอันดับที่ 4 ของโลกนะครับผมก็มักจะพูดอยู่เป็นประจำแต่คราวนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้ว อีก 4 แบรนด์ที่เก่าแก่ที่เรียกว่าติด top 5 ของโลกเนี่ยมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับ เก่าแก่ที่สุดนะครับที่ยังมีอยู่แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับณปัจจุบันก็จะเป็นอันดับ1นะฮะก็จะเป็น Blancpain นะครับอันดับ 2 ก็เป็น Vacheron Constantin นะครับหรือเราเรียกกันว่า VC อันดับที่ 3 ก็คือเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Breguet นะครับ Breguet เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่เป็นชั้นครูของวงการนาฬิกาสวิสเลยนะครับก็คือว่าเป็นแบรนด์ที่คิดค้นกลไกแบบ tourbillon นะครับซึ่งมีความเที่ยงตรงที่สูงมากนะครับแล้วก็อันดับ 4 ก็คือตามมาด้วย Longines นะครับในปี 1832 นะครับอันดับที่ 5 ก็คือ Patek Philippe นะครับ 1839 นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกา Longines เนี่ย เก่าแก่กว่า Patek Philippe หลายปีนะครับเพื่อนๆเก่าแก่กว่า Rolex Rolex เนี่ยมาในช่วงที่หลังมากๆนะครับแล้วก็จริงๆเบื้องหลังของ Longines เนี่ยคนที่ใส่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบประธานาธิบดีของฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับหรือว่าตอนที่เขาจะไปดวงจันทร์เนี่ยนะครับก็คือทุกคนก็จะรู้ว่าโอเมก้า Speedmaster คือนาฬิกาที่ไปดวงจันทร์แต่ตอนนั้นเนี่ยก็มี Rolex มี Longines นะครับแล้วก็มีโอเมก้าเนี่ยที่เข้ารอบแบบลึกๆของนาฬิกาที่มีคุณภาพนะแต่ของโอเมก้าเนี่ยได้ในเรื่องของตัวกระจกที่ไม่มีการแตกนะครับของสมัยนั้นในยุคนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นของ Longines เนี่ยก็เป็น sapphire crystal หมดแล้วทั้งหน้าแล้วก็ทั้งด้านหลัง นะครับซึ่งจะป้องกันรอยขีดข่วน ทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับวัสดุก็เป็น stainless steel อย่างดีนะครับ คราวนี้เวลาที่ได้ทุกอย่างที่เขาเรียกว่ามีความแบบ luxury นะครับหนังก็เป็น alligator นะครับสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้นะครับก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานที่สามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้นะครับเช่นถ้าคุณพ่อซื้อเนี่ยก็สามารถส่งให้คุณลูกได้นะครับหรือว่าคุณลูกซื้อเนี่ยก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่แบบช่วงแบบวัยทำงานไปจนถึงวัยเกษียณได้เลยเรือนนี้นะครับเพราะว่ามีความคลาสสิกแล้วก็ วัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยก็คือดีมากๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของแบบทั้ง 5 แบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนะครับ คราวนี้ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์กันนะเพื่อนๆจะเห็นว่า Longines เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างถ่อมตัวมากนะด้วย Heritage ทั้งหมดของแบรนด์เนี่ยจริงๆเขาเป็นผู้นำในหลากหลายด้านมากๆนะครับแล้วก็ ทำราคาของนาฬิกาเนี่ยให้อยู่ในราคาที่จับต้องได้ คือเป็นราคาที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสใส่นาฬิกา Swiss Made ได้ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจในเครือของ Swatch Group นะครับต้องบอกว่า Blancpain Breguet แล้วก็ Longines เนี่ยก็อยู่ในเครือของ Swatch Group นะครับแต่คิดว่าใน top 5 ที่เก่าแก่ของโลกเนี่ยในเมื่อเขามีแบรนด์ที่เป็น niche มากๆอย่าง Blancpain แล้วเขามีแบรนด์ชั้นครูที่จะไปสู้กับ Patek Philippe อย่าง Breguet แล้วเขาก็ต้องการให้คนทั่วโลกเนี่ยได้มีโอกาสใส่นาฬิกาที่เป็น Swiss Made จริงๆนะครับซึ่งนาฬิกาที่เป็น Swiss Made เนี่ยก็คือว่าชิ้นส่วนต่างๆหรือว่าการประกอบทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องได้รับมาตรฐานในแบบของสวิสนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของประเทศ ถ้าเทียบกับวงการแฟชั่นก็เหมือนกับ haute couture ในฝั่งของฝรั่งเศสนะครับเป็นเสื้อผ้าชั้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างของนาฬิกา Swiss Made เนี่ยก็ยังมีคุณภาพที่เป็นต้นตำรับมากๆนะครับและทำไมถึงต้องเป็น Swiss Made เพราะว่าสมัยก่อนนะครับในช่วงศตวรรษประมาณที่ 17เนี่ย จะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้คนเนี่ยนะครับของสวิสเนี่ยแสดงความร่ำรวยด้วยการใส่อัญมณี หรือว่าเครื่องประดับ fine jewel ต่างๆเนี่ยคือเขาไม่ให้ใส่ ก็ทำให้ช่างที่ทำอัญมณีทั้งหมดครับเอาทุกอย่างเนี่ยมันลงอยู่ในนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามของนาฬิกานะครับการขัดปัด finish ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็สวยงามมากนะครับแล้วก็ใช้การประกอบมือทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีความเที่ยงตรงที่สูงนะครับนี่ก็เป็นโนว์ฮาวที่ส่งต่อมาแบบจากรุ่นสู่รุ่นเป็นร้อยๆปีนะครับ นี่ก็เป็นกลไกขนาดเล็กนะครับเป็นวิศวกรรมขนาดเล็กนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่ายังคลาสสิกอยู่ อย่างเรือนนี้เป็น automatic นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโรเตอร์ในการที่จะสวิงแล้วก็สำรองพลังงานได้ดี ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าก็ยังเป็นเสน่ห์ของนาฬิกาสวิสที่เป็นแบบเครื่องแบบมีกลไกนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเจอช่วงของ Quartz Crisis ในช่วงปี 1970 ก็อยู่ที่ประมาณแบบถึง 13 ปี ตอนนั้นเนี่ยเขาเลย launch ออกมาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Swatch ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มกันของนาฬิกาสวิสอะแล้วกว่าที่จะกลับมาได้นะฮะอย่างตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้ก็เป็นช่วงที่ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Swatch X กับ Omega เห็นไหมครับก็เป็นกระแสนะครับ ตอนนั้นผมก็เคยเข้าไปพูดอย่างละเอียดแล้วใน Clubhouse นะครับ เดี๋ยวค่อยแวะมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นเทคนิคของวงการนาฬิกาสวิสเนาะที่จะทำให้นาฬิกาที่เป็นเข็มแบบนี้ครับกลับมาอยู่ในกระแสของความเป็น pop culture แล้วก็เป็นข่าวแบบไปทั่วโลกนะครับ จากตรงนั้นเนี่ยทำให้โอเมก้าที่เป็น Speedmaster ตัวจริงเนี่ยขายดีมากนะครับ แล้วก็เรียกว่าเพื่อนๆก็คงทราบข่าวว่า เรียกว่าทั่วโลกเนี่ยก็ทุกคนอยากจะได้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Moon Swatch กันมากๆ อันนั้นก็เป็นกิมมิคของเครือ Swatch นะครับที่เขาอยากจะทำให้นาฬิกาเข็มแบบคลาสสิกแบบนี้คือ สามารถที่จะอยู่ในกระแสได้ แต่อันนั้นก็จะคือเป็นเครื่องควอตซ์ก็คือใส่ถ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่แบบใส่เพื่อที่จะเขาเรียกว่าแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของการลงทุน แต่ว่าในเรื่องของคุณค่าทางจิตใจเนี่ย ผมก็มองว่า Longines ก็ยังเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด นะครับ ในราคาเท่านี้นะ ในราคาประมาณแบบ แสนกว่าบาท แล้วก็ตำนานเขาเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมาก แล้วก็มีงบประมาณ มีทุนในการซื้อแบบบิลบอร์ด ซื้อ ad โฆษณา มีพรีเซนเตอร์ ก็เป็นการแสดงแบบแสนยานุภาพ แล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขายดีมากนะครับ ถ้าเรียกว่า top 10 ของโลกเนี่ย มีชื่อ Longines อยู่แน่นอน ผมจำไม่ได้ว่าปีล่าสุดเนี่ยขายดีในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คือขายดีมาก เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแทนของนาฬิกา Swiss Made แท้ๆนะครับ เก่าแก่แล้วก็มีคนที่แบบประสบความสำเร็จเนี่ยใส่กันเยอะมากนะครับ ซึ่ง ในปี 2022 ครับเขาก็มีใน Facebook นะก็มี Longines Watch Club Thailand นะครับ เพื่อนๆลองไปติดตามดูได้ หรือว่าใน Instagram ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Longines Watch Club Thailand ให้คนที่รัก Longines เนี่ยผมว่าได้ไปแชร์นาฬิกาที่ตัวเองใส่ ได้ไปแชร์ข้อมูลนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเพจที่เป็นการแบบ ซื้อขายนาฬิกา แต่ว่าเป็นเพจที่ทำให้คนที่รักนาฬิกา Longines เนี่ยได้มารวมตัวกัน นะครับ ก็ปีนี้เนี่ยเขาก็จริงๆเขามีมานานแล้วละครับ แต่ว่าผมคิดว่าปีนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนาะก็เพิ่งมีนาฬิกา Longines เป็นของตัวเองนะครับ ก็ <coughs> ไป search ดูแล้วก็ไปค้นดูก็แบบเขาก็ มีคลับของเขานะครับ เพราะฉะนั้นลองแวะไปติดตามแบบเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะใช้นาฬิกา Longines อยู่แล้วนะครับ ผมเองก็ มีเรือนแรกก็จัดเป็น Master Collection เลยนะฮะแต่ว่าก็คิดอยู่นานแล้วก็หลังจากที่ซื้อมาเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบนาฬิกาในสไตล์แบบนี้ที่เป็น dress watch นะครับ ก็แนะนำส่วนจะเป็นหน้าปัดแบบไหนเนี่ยต้องไปเลือกเอาความต้องการของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ แต่ว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยก็คือถ้าไม่ชอบจริงก็ คงไม่สั่งทำ wristband เป็นสีเดียวกันนะครับ อันนี้คือก็ต้องชอบจริง ๆ มาก ๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าใส่ไปก็มีคนชมเยอะครับ คุณน้ำร้าน Refinement เนี่ยก็ชอบมากเรือนนี้นะครับ บอกโหคุณจ๊อบใส่แล้วแบบสวยมากนะครับ คนก็ชมเยอะ ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยดีใจ เพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ตามกระแสครับ ผมเลือกในสิ่งที่ผมชอบในแบบฉบับของตัวเองนะครับ คนอื่นอาจจะชอบ <coughs> อย่างอื่น ผมก็เลือกในสิ่งที่เป็น MARTINPHU ที่สุดนะแล้วพอใส่ขึ้นข้อปุ๊บแล้วมันใช่ แล้วทุกคนก็ชมอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เงินที่เราลงทุนไปเนี่ยมันคุ้มค่าเหลือเกินนะครับ แล้วก็คงใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปอย่างยาวนานไงก็สำหรับท่านใดที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาในช่อง หรือว่า ติดตามช่องกันมาอย่างยาวนาน แต่ว่ายังไม่ได้กด subscribe หรือกดกระดิ่งริงๆนะครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมจ๊อบ MARTINPHU ด้วยนะครับ มีอะไรก็แวะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันใน Instagram @martinphu ก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะกลับมาลุยกับการทำคอนเทนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เวลาที่ผมโฟกัสจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ปังและสุดอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ